สวัสดีครับผม สวัสดี FC นะครับกับลูกค้าแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้ก็จะมาต่อเนื่องนะครับผมต่อเนื่องเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้ทำคลิปนะครับผม เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำคลิปนะไม่ได้ทำงานนะครับ ไฟดับนะครับผมเมื่อวานนี้ วันนี้ก็จะมาต่อเนื่องในการ ขัดนะผมเจียคมมีดนะครับผม ตัวนี้ผมเจียไปแล้วนะครับผม นี่นะครับ แบบนี้นะผมจะเป็น ขัดขาวทางใบ ขัดขาวทางใบนี่คือขัดรอชุบนะผม รอชุบเจาะรูนะผม รอเจาะรู แล้วก็รอชุบนะผม ตัวนี้จะเป็นขัดครึ่งใบนะครับผมขัดครึ่งใบก็จะประมาณแนวนี้ครับ ตัวนี้เป็นคัตติ้ง พิเศษนะผมเป็นด้ามสวมพิเศษ ก็จะขัดครึ่งใบ
มันพิเศษยังไงกรุณาอธิบายลูกค้า
พิเศษคือครับหัว เป็นเหล็กไซส์ใหญ่ครับผมเหล็กไซส์ใหญ่ที่เรามาทำขนาดพิเศษนะครับผมมันจะใหญ่กว่าขนาดปกตินะครับผม เดี๋ยวปกติไม่มีนะครับผมมันมีตัวเทียบให้ดู
เอาไอ้แบบ
ตัวไหนเหรอ
หน้าประกบนั่นก็ได้นะ
ไหน
อยู่นั่นแหละอยู่ข้างในอยู่ข้างล่าง ไม่รู้
นี่เหรอ นี่เป็น
เบ ยอันนี้ก็พิเศษเอาแบบเอาด้ามประกบธรรมดามา
พิเศษเหรอ ที่ไหนมีด้านประกบอ่ะ
มีตัวเล็กกัน
ตัวไหน พ่อไปหมดแล้ว
เดี๋ยว
คุณถือดูใช่ไหม พิเศษอยู่เนาะ
อืม
ไปยัง
ก็ถ่ายตั้งนานแล้ว ถ่ายตั้งนานแล้ว
ครับผม ก็เป็นแบบพิเศษนะครับผม นี่ครับจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่นะครับ ขนาดจะใหญ่กว่ากันนะครับผม
อืม
นี่ครับ ตัวนี้เป็นแบบปกตินะครับผม เล่มนี้ปกติเล่มนี้พิเศษนะครับผม เล่มนี้ก็จะอยู่ที่ราคาด้ามสวม600 บาทนะครับ ไม่เกิน12 นิ้ว600 บาทตัวนี้ก็จะเป็น500 บาทครับผม เป็นขัดครึ่งใบนะครับ ขัดครึ่งใบ ขัดแล้วไปชุบอีกทีนะผมชุบแล้วมาขัดอีกรอบนะครับผมขั้นตอนยังอีกเยอะนะผม จะทำให้ดูถ่ายให้ดูเป็นขั้นตอนไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นขัดขาวก็จะประมาณนี้ตัวนี้เป็นใบข้าวนะครับผม ใบข้าว ถึกๆหนาๆสักหน่อย ใบข้าวแต่ยังไม่ได้เจาะรูด้ามนะครับผม รอเจาะรูแล้วก็ชุบนะครับ ตัวนี้มาเชเต้นะผม มาเชเต้ขัดครึ่งใบแล้วผมจะขัดให้ดูนะผม วิธีการขัดนะผม ตั้งคมมาแล้วนะผมตั้งคม เจียนะผมเจียคมเสร็จแล้วก็มาเจาะรูแล้วก็ไปชุบนะผมชุบเสร็จมาขัดใหม่ ขัดแล้วมาเข้าด้ามนะผมเนาะอีกหลายขั้นตอนครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวนี้ ใบข้าว ขออนุญาตตัดเป็นฉากๆไปนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะใช้เวลานานนะครับผม ใช้เวลาเยอะครับแต่ละเล่ม ต้องใช้ที่อุดหูนะผมเสียงดังครับ ตัดฉากแล้วก็ได้
แล้วเราก็ขัดใบกระดาษทรายนะครับ
สวยครับ
<laughs> เสร็จแล้วมาเอาไป ขัด เราขัดกระดาษทรายเสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วออกมามันก็จะเป็นแนวนี้ เพื่อรอชุบนะคะ
เห็นไหม
กลับด้านไหม
บึ๊บนี่ครับผม <laughs> ทำให้ดูตัวอย่างครับทำให้ดูตัวอย่าง รอยชุบ
ด้วยเพราะว่าถ้าทำทั้งสองด้านคือมันจะใช้เวลานานมาก <laughs> มันไม่เสร็จ
<laughs> นี่ <laughs>
ในขั้นตอนนี้มันก็เป็นด้วยประการราชนี้จากด้านนี้ ทำนี่ อันนี้